สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K ก็วันนี้ครับผมจะมาเปิดคลังตัวละครนะครับ ฉลองที่ผมเล่นมาครบ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ วันเนาะ ก็ผ่านมา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ แล้วค่อนข้างจะยาวนานนะครับ ก็ในคลิปก่อนที่ผมเปิดคลังไปก็เอ่อเป็นคลิปของการเปิดคลังฉลองครบรอบ หนึ่งพันห้าร้อย วันเนาะ ระยะห่างจากคลิปก่อนจนถึงคลิปนี้ก็ หนึ่ง ปีพอดีนะครับ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ วันเนาะ หนึ่ง ปีพอดีนะครับ มาเปิดคลังครับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ วันนะครับ จริงๆคือผมรู้สึกว่าผมเล่นมานานกว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะ คือช่วงที่ผมเล่นใหม่ๆนะครับ ประมาณช่วงของเดือนแรก อ่า ปีแรกสิ ปีแรกๆเนี่ย ผมแบบว่าเล่นเล่นเลิกเลิก เดี๋ยวก็เล่นเดี๋ยวก็เลิก เพราะเนื่องจากอ่านไม่ออก อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกสักคำสกง skill อะไรกูไม่รู้เรื่องเลย <laughs> รู้แค่ว่า อ่า ตัวตัวเดียวครับ ตัวเดียวเลยที่ผมใช้งานมาก็คือจะเป็นลูฟี่ ตัวนี้อ่านออกแค่ตัวเดียวครับ คือลูฟี่ตัวนี้ เพราะกัปตันของเขาก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้กับทุกตัว อ่านออกแค่เนี้ย <laughs> แค่นี้เลย นี่คือเป็นตัวเดียวที่ผมอ่านออกในช่วงที่ปีแรกๆนะครับ ก็เล่นแบบว่าไม่เป็นโง่ๆมานะ ก็ช่วงนั้นอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก พออ่านออกนิดนึงก็เริ่มแบบว่าจริงจังมากขึ้นนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยผมได้จากเกมนี้เต็มๆนะครับ ผมเป็นคนที่โง่ภาษาอังกฤษมากๆ เรียนตกอังกฤษมาบ่อยมากๆนะครับ แต่พอมาเล่นเกมนี้ปุ๊บก็ได้อ่าพยายามแปลคำศัพท์ พยายามอ่านคำศัพท์มากขึ้นเนาะ ก็เลยทำให้เล่นเกมนี้ได้เข้าใจมากๆขึ้น แล้วก็อ่านอังกฤษได้ออกมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้ว่าเก่งมากมายนะ แค่พออ่านออกมากขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเกมนี้ช่วยให้ผมเข้าใจอังกฤษมากขึ้นเนาะ แล้วก็เอ่อเล่นมา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ วันเนี่ย ผมรู้สึกเบื่อบ้างไหม ก็มีนะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่ง ช่วงของ Treasure Map ของชิราโคชิ ผมเป็นคนที่เล่น Treasure Map มาทุกเดือนเลย แต่ไม่อยู่เดือนหนึ่งที่ผมไม่ได้เล่น คือช่วงของชิราโคชิตัวนี้ ช่วงนั้นผมจำไม่ได้ว่าผมเกลือจากอะไรนะ แต่จำได้ว่ามันโคตรเบื่อเลย เบื่อมากๆ ผมเลิกเล่นเกมนี้ไปประมาณเดือนหนึ่ง ตัวนี้ผมเลยไม่ได้เล่น อันนี้ผมไปแลกซื้อมาที่หลังเนาะ ตัวนี้เป็น Treasure Map ครั้งเดียวที่ผมขาดไปเนาะ ที่ผมเอาแบบแปลว่าไม่ได้ลงเล่นในเดือนนั้นนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาของการที่เบื่อประมาณเดือนหนึ่งเนาะ แต่หลังจากนั้นก็มีเบื่อมั่งแหละ แต่ก็พยายามคิดว่าเดี๋ยวอนาคตมันก็ได้เอง หมายถึงกาชานะ เกลือไปตอนนี้อนาคตมันก็ได้เอง พยายามคิดแบบนี้ก็เลย อ่าความเบื่อหายไป แต่ความเซ็งบางทีก็ยังอยู่นะครับ แต่มันก็เซ็งประมาณแค่วันสองวันแหละ แล้วก็กลับมาปกติเหมือนเดิมเนาะ การเปิดกาชามันก็มีทั้งผิดหวังแล้วก็ผิดหวังแล้วก็ผิดหวังนะครับ <laughs> สมหวังน้อยมากๆนะครับ มาดูคลังกันเนาะ ก็ตัวละครนะครับของ Treasure Map นะครับ ผมก็มีครบแล้วก็ปลดกุญแจอ่าปลด limit กุญแจครบทุกตัวแล้วนะครับ ตอนนี้กุญแจของ Treasure Map ผมเหลือนะ ได้มาใหม่ๆก็ไม่รู้ว่าจะอัพอะไรแล้ว เพราะกุญแจของ Treasure Map ผมปลดครบทุกตัว แล้วนะครับ ส่วนหกดาวหกดาวผมเป็นคนที่ไม่ค่อยปลดกุญแจ ถ้าหากมันไม่จำเป็นจริงๆ คำว่าจำเป็นของผมนะครับ ของผมเองนะ ก็คือ หนึ่ง ใช้ลงด่าน ถ้าหากมันต้องปลดกุญแจจริงๆ เพื่อใช้ลงด่านเพื่อจะได้ผ่านด่านผมถึงปลด ถ้าหากแบบว่าไม่ปลดก็ผ่านผมก็จะไม่ปลด สอง ก็คือใช้ลงในโหมด พี วี พี ถ้าหากผมจริงจังในทีมใดๆผมก็จะปลดนี่แหละคือสองข้อที่ผมจะปลดกุญแจ ถามว่าทำไมถึงไม่ปลดไปเหอะ กุญแจก็มีเยอะ กุญแจผมมีเยอะนะ เดี๋ยวให้ดูมีเยอะมาก <laughs> แต่ผมไม่ปลด เพราะมันเปลือง <laughs> คำนี้เลยคือเปลือง ผมเป็นคนขี้งกนะครับ ในการปลดกุญแจแต่ละครั้งนะครับ มันต้องใช้หินในการอัปเกรดขึ้นไปหลังปลดเนี่ยมันเยอะ และมันเปลืองนะครับ ผมมีกุญแจทองอยู่ที่ตอนนี้เหลืออยู่ สามสิบสี่ ดอกเนาะ สามสี่ ดอกนี่ก็สามารถปลด หก ดาวได้เกือบจะทั้งหมดนะ ที่ผมมีนะครับ ส่วนกุญแจของ Treasure Map มีอยู่ประมาณ อ่า น่าจะเหลืออยู่ประมาณ สองสาม มั้ง แต่คือตอนนี้มันเหลือแหละ เพราะผมไม่ต้องปลดเพิ่มนะครับ แต่กุญแจของ ห้า ดาวเนี่ยมีโคตรเยอะนะ กุญแจ ห้า ดาวนะครับ ที่เป็นสีเงินนะครับ มีอยู่ ห้าสิบเจ็ด ดอก <laughs> ก็อย่างที่บอกไปครับว่าถ้าหากผมไม่ได้จำเป็นเอาไปลงด่านจริงๆ หรือเอาไปลง อ่า พี วี พี จริงๆ ผมก็ไม่ปลดกุญแจ มันเปลืองอะ ดูสิหินผมใกล้หมดแล้วอ่ะ ผมไปปลดเพื่อจะไปลงด่านของ จี วี ในคลิปก่อนนะ ดูดิ โอ้โห เห็นแล้วมันเศร้าใจอ่ะ ผมพยายามไม่ให้หินมันเหลือน้อยกว่าพันหนึ่งอ่ะ แต่ มันทำไม่ได้นะ มันต้องไปปลดเพื่อเอาไปลงด่าน จี วี รู้สึกเสียดายที่ผายเลย <laughs> ผมเป็นคนงกนะครับ แต่ถึงหินจะหมดไป ผมก็จะมีแต้มของ Treasure Map ที่สามารถเอาไปแลกซื้อได้นะครับ แต้มผมก็มีอยู่พอสมควรเนาะ เอ่อ ตอนนี้มีอยู่แต้มของ Treasure Map อยู่ที่ สองแสนแปด นะครับ ก็สามารถเอาไปแลกกันได้เนาะ แต้มบางคนก็มีเยอะกว่าผมแหละผมเป็นคนที่แบบว่าช่วงนี้เล่นแบบว่า เรื่อยๆไปเปื่อยๆนะครับเล่นๆไปเหอะผ่านๆไปเหอะไม่ได้แบบว่าเก็บแต้มจริงจังนะครับ เอามาหกดาวนะครับหกดาวที่ปลดกุญแจไปก็มีประมาณนะครับมีม้าแมวที่เพิ่งปลดไปเลยเพื่อปลดไปลงด่านของ จี วี เนาะ แล้วก็มีอีกสองตัวที่เอ้ยตัวหนึ่งสิที่ผมปลดกุญแจไปทำไมก็ไม่รู้ก็คือจะเป็นไอ้เจ้าหมอนี่ นี่เป็นตัวละครตัวแรกที่ผมปลดกุญแจให้มันและผมอัพเต็มไปเลย และหลังจากที่ผมปลดไปผมก็ไม่ได้หยิบมาใช้เลย ตอนนั้นปลดไปเพราะมันมีกิจกรรมมาแบบว่าใหม่เนาะปลดกุญแจมาผมเลยแบบว่าอยากลองปลดดูก็เลยลองปลดดูพอปลดปุ๊บ แม่งไม่ได้ใช้งานเลยไอ้เจ้าฟี่โซโลเนี่ย <laughs> ก็ปลดกุญแจประมาณนี้ครับ ส่วน limited ตอนนี้ผมจะขาดไอ้เจ้าลูฟี่สีฟ้า limited แล้วก็ไอ้เจ้าโรเจอร์คู่หนวดขาวที่ผมยังไม่มี ส่วน limited ล่าสุดเก่าๆที่ได้มาก็จะเป็นลูฟี่กลุ่มที่ชาวบ้านชาวเมืองเขามีกันห้าเต็มห้ากันหมดแล้วแต่ผมเพิ่งได้ตัวแรกครับ <laughs> ถือว่าดีใจฮะที่ได้มานะครับเป็นตัวละครที่หามานานแล้วตั้งแต่ช่วงปีก่อนเนาะปีนี้เพิ่งได้นะครับ แล้วก็จะมีไอ้เจ้าเอ่อยามาโตะคู่ เอส เนี่ยคู่ที่ภูมิใจมากๆครับผมออกมาเยอะเหลือเกินจนอัพเต็มเนาะ ก็เป็นตัวละครอีกอีกตัวหนึ่งที่เป็นหกดาวที่ได้ใช้งานค่อนข้างจะบ่อยนะครับบ่อยนะ อ่าก็จะขาดฟี่ฟ้าขาดไอ้เจ้าเอ่อโรเจอร์คู่รู้สึกจะแค่อ่ะแล้วก็เป็นโรบิน โรบิน limited ใหม่เนาะแค่นี้ครับส่วนตัวละครฉลองอ่ะ ฉลองผมมีแค่ตัวเดียวก็คือจะเป็นไอ้เจ้าสามสาวเนี่ยอ่าโบอานามิ อ่าโรบินจางแค่ตัวเดียวเลยอ่าโซโลคีมอนกลุ่มไอ้เจ้าลูฟี่เด็ก เอส กลุ่มผมไม่มีนะครับ พวกฉลองเนี่ยคาดว่าจะไปหาอีกทีคือช่วงของเก้าปีนะช่วงนี้ผมพยายามประหยัดเพชรเนาะไปหาฉลองช่วงของเก้าปีทีเดียวเลยดีกว่าผมคิดแบบนั้นนะครับ ส่วนหกดาวที่มีก็ประมาณนะครับก็ถือว่าเอ่อผมมีหกดาวธรรมดาเนี่ยรู้สึกจะขาดแค่ ฮูฮูมั้งใช่ฮูฮูผมขาดฮูฮูนะครับที่เป็นหกเก่าๆนะเก่าๆขาดแค่ฮูฮูนะครับใหม่ๆก็ขาดเยอะแหละ <laughs> เก่าๆขาดตัวเดียวเลยครับแล้วก็หกดาวของพวกเทเชอร์แมคคิสนะอะไรเงี้ยแทบไม่มีเลยอะ เปิดกาชาไม่ค่อยออกแล้วผมก็ไม่ค่อยเปิดด้วยกาชาของพวกอีเวนต์นะครับผมจะมาเน้นกาชาฉลองซะมากกว่ามันดูคุ้มมากกว่าเพราะ limited มันเก่ง limited เกมนี้มันเก่งมากๆนะครับส่วนตลอดที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเนี่ยหกดาวที่ผมชอบมากๆและรู้สึกว่าได้มาแล้วแม่งโคตรคุ้มเลยก็คือจะเป็นอุตะ อุตะเนี่ยเป็นตัวละครที่โอ้โหคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแหละ อุตะสีม่วงหกดาวบวก มันเป็นตัวละครที่เก่งมากๆในโหมดของ พี วี พี ทีมของหน้ากากเก่งมาก อุตะหกดาวธรรมดาก็เก่งมากในการลงด่าน แล้วก็อุตะหกดาวบวกสีเอ่อฟ้านี่ก็เก่งโคตรๆและได้ใช้งานเกือบทุกเดือน ทุกเดือนนะครับเป็นตัวละครที่ไม่ว่าจะผ่านมากี่เดือนก็ตามเหมือนกับว่าอีเวนท์ทุกวันเนี้ย มันอวยอุตะเกือบทุกเดือนยังไงก็ไม่รู้เป็นตัวละครที่รู้สึกว่าได้มาแล้วคุ้มแบบโคตรๆเลย ถึงตอนแรกจะคิดว่ามันเป็นตัวละครที่อาจจะสูสีกับลูฟี่หรือเปล่าแต่พอผ่านมาเดือนสองเดือนลูฟี่ใช้งานน้อยลงน้อยลงแต่อุตะเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้งานแบบว่ามากขึ้นมากขึ้นตลอดทุกเดือนนะครับถือเป็นตัวละครหกดาวหกดาว limited ที่รู้สึกว่าได้มาแล้วคุ้มมากๆและใช้งานได้แบบว่าบ่อยมากๆนะครับอุตะเนี่ย ส่วนเออที่ผ่านมานี้ก็มีหกดาวที่ได้รับการอัปเกรดขึ้นเวลหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วมา skill เปลี่ยนไป ตัวเก่าๆที่เวลหนึ่งร้อยห้าสิบ skill เปลี่ยนไปที่เรียกผมรู้สึกว่ามันคุ้มมากๆและได้ใช้งานบ่อยๆมากๆก็คือจะเป็นชิกิ ชิกิหกดาวบวกเนี่ยเวลหนึ่งร้อยห้าสิบมันเก่งนะเรียกได้ว่าเก่งมากๆตัวหนึ่งนะครับทำการล้างบงล้างบ้ากัปตันก็ดีเนาะถือว่าเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่า คุ้ม คุ้มค่ามากๆที่ผมมีและมีเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ ตัวละครที่คุ้มๆก็ประมาณนี้ครับมีอุตะแล้วก็ชิกิเนาะที่เป็นสองตัวที่เป็น limited และหกดาวธรรมดาที่ผมรู้สึกว่าช่วงเนี้ย ใช้งานบ่อยและคุ้มมากๆในการอัปเกรดมานะครับ ส่วนห้าดาวเหรอห้าดาวผมก็มีเกือบครบทุกตัวนะครับขาดแค่ใหม่ๆแหละที่เป็นพวก ห้าดาวของกาชาใหม่ๆเนาะที่ยังไม่มีนะครับแต่นอกนั้นก็มีหมดแล้วแหละ ห้าดาวผมเป็นคนที่เก็บและเรียกได้ว่าเก็บทุกเม็ด เก็บทุกตัวครับ ดูสิเก็บหมดนะรู้ไม่ก็เก่าๆหน้าไม่ก็เก่าเก็บหมดเลยครับแล้วผมไม่กินกันเองด้วย สาเหตุที่ไม่กินเพราะอย่างเช่นแชง แชงตัวนี้ผมปลดเอ่อ limit up เต็มที่เลยถามว่าใช้งานไหมไม่ได้ใช้งาน อัปเกรดเพราะผมต้องการแค่ว่าทั้งคลังผมรุ้งทั้งคลังนั่นแหละคือความฝันของผมผมต้องการให้คลังผมนั้นรุ้งทั้งคลัง และตอนนี้ครับแชงมาเหลืออีกประมาณสี่ตัว ผมเหลือไว้ทำไม ผมเหลือไว้เพราะเผื่ออนาคต แชงมันจะมีปลดกุญแจเข้ามามีอาบิช่องสามเข้ามา ผมเลยต้องเหลือไว้เผื่ออนาคตคือไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะแต่แบบว่าคิดเผื่อไว้ก่อน ก็เลยดูสิ เก็บไว้ครับ เก็บไว้เนี่ย ถึงเมาโก้เนี่ยมันจะรุ้งแล้วก็เหอะ แต่ผมก็พยายามเก็บไว้ก่อน เผื่อมันแบบว่าปลด limit กุญแจมาจะได้อัพไปเนาะ เก็บไว้เผื่ออนาคต เก็บไว้แบบว่า อืม เยอะมากๆ เยอะจนเคยคิดจะขายทิ้งเหมือนกันแหละ แต่มันรู้สึกว่าเสียดายอ่ะ คือเราอุตส่าห์ฟาร์ม ไม่ใช่สิ เราอุตส่าห์เกลือมาประมาณเนี้ย <laughs> ได้มาโคตรเยอะดูสิ ตัวส่วนมากผมจะปลด limit เกือบทุกตัวนะครับ ถึงมันปลดไปแล้วมันจะอ่าไม่เคยใช้งานก็ตาม อย่างเช่นพวกไอ้เจ้ามาโก้ พวกแชงหรือจะเป็นแฮงอะไรอย่างเงี้ย คือถามว่าใช้งานไหม ไม่เคยใช้งานสักตัวเลย แต่ปลดเพื่อจะได้รุ้งทั้งคลัง นั่นแหละความฝันเนาะ แล้วช่องเก็บของเนี่ยเกมเนี้ยมันตันอยู่ที่ สามพันสามร้อย ช่อง ซึ่งตอนนี้ของผมก็เอ่อมีตัวอยู่ที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ช่องแล้ว คือมันใกล้เต็มแล้ว ไม่รู้ว่าเกมเมื่อไหร่เขาจะอัปเดตช่องมาสักที อยากจะให้มาสักทีเหมือนกันแหละ ไม่งั้นผมอาจจะต้องจำใจขายตัวละครทิ้งแล้วล่ะ มันจำใจยากนะในการขายเนี่ย คือผมพยายามเก็บเผื่ออนาคตนะครับ บางทีก็เออเนี่ยไอ้เจ้าหมอนี่ผมก็ควรจะอัพไปได้แล้วนะ คือการเก็บเผื่ออนาคตเนี่ยจริงๆคือต้องเผื่อแค่สี่ตัวพอ แต่บางทีก็ขี้เกียจแบบว่า อย่างเงี้ย เห็นเหลืออยู่ประมาณอ่าหกเจ็ดตัวอย่างเงี้ย มันก็ขี้เกียจอัพอะขี้เกียจอะคำเลยคือขี้เกียจอัพนะครับ มันใช้เวลาในการอัพนาน มันดูดิ มันก็เยอะแยะไปหมดเลย ถ้าหากมันนั่งอัพ มันนั่งไล่อัพอัพอัพอะไรเงี้ย มันก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงอยู่นะ มานั่งเคลียร์คลังทีนึงเนี่ยหมดเวลาเป็นชั่วโมงนะครับ เออเว้ยบางทีผมก็ต้องเคลียร์บ้างนะ มันก็เยอะเหมือนกันนะ คือส่วนมากตัวละครที่จะใช้งานจริงๆพวกตัวละครใหม่ๆซะมากกว่านะครับหกดาวใหม่ๆห้าดาวใหม่ๆเนี่ยมันก็จะใช้งานบ่อยกว่าเก่าๆแบบชัดๆเลยนะ
จริง
มันจะเออเป็นช่วงอ่ะเอ่อตัวละครประมาณยุคของอ่ะเนี่ยลูฟี่งูคาตาคุริลงไปช่วงเนี้ยมันจะมีหกดาวห้าดาวที่มันค่อนข้างจะ skill ดี ตั้งแต่ช่วงนี้ไปก็ถือว่าใช้งานค่อนข้างจะได้บ่อยกว่าช่วงข้างบน ช่วงบนๆเนี่ยก็เป็นช่วงของแบบว่าเอ่อลูฟี่ในตำนานหนวดขาวสีแดงอะไรอย่างนี้คือช่วงพวกนั้นคือเป็นช่วงสมัยที่เอ่อถ้าหากจะพูดเปรียบเทียบก็คือจะเป็นยุคของอิสบูประมาณนี้ ช่วงของอิสบู skill ก็จะ skill แบบว่าธรรมดาทำ damage ล่าง buff สาม turn คือมันธรรมดาการใช้งานก็น้อยลงไป แต่พอเข้ายุคของช่วงของ Grand Line และยิ่งเป็น Grand Line ช่วงหลังๆที่เป็นสงครามอะไรอย่างนี้ คือตัวละครพวกนั้นก็จะใช้งานได้มากขึ้น และยิ่งเป็นช่วงสมัยปัจจุบัน ช่วงของ New World ก็ skill ดีขึ้นทำให้การใช้งานดีขึ้นนะครับ แต่ก็แนะนำว่าอย่าขายทิ้ง ถ้าหากซ้ำก็กินกันเองซะ อย่าขายทิ้งเนาะ เพราะเราไม่รู้อนาคตว่าอนาคตนั้นมันจะได้ใช้งานหรือเปล่า อย่างเช่นวันดีคืนดีผมอาจจะต้องการใช้โซคิงตัวนี้ก็ได้ ก็หยิบมาใช้ก็ได้อา support ใช่ไหมที่มันดีไม่ใช่นี่หว่า skill ไม่ตาอะไรอย่างเงี้ยคือเอามาทำ damage เอามาเปลี่ยนแก้วคือ ผมไม่รู้อนาคตว่าจะได้ใช้งานหรือเปล่า แต่แนะนำว่าพยายามอย่าขายทิ้งเนาะพยายามเก็บๆเอาไว้นะครับ คลังผมก็ประมาณนี้เนาะก็เป็นคลังที่ค่อนข้างจะเรียกว่ารกมากๆนะครับรกโคตรๆเลยนะ ก็ไล่ไล่ดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเรื่อยๆไปดูนะ ถ้าหากดูไม่ทันก็กดค้างเอาไว้นะครับ รุ้งก็พยายามเนาะพยายามแบบว่าปลด limit ทุกตัวให้มันรุ้งทุกตัวตัวฟรีผมมีครบทุกตัวนะครับ ตัวฟรีครบหมดเลยทั้งอีวงอีเวนต์เอ่อด่านเดินต่างๆนานามีครบหมดนะครับ ตัวฟรีมีครบ ส่วนกาชาห้าดาวธรรมดาก็มีเกือบครบหกดาวเก่าๆมีครบแล้วกัน ใหม่ๆไม่ครบเลย <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะตัวละครในคลังของผมนะครับ ฉลอง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ วันนะครับ ก็ถือว่าเล่นกันมาอย่างยาวนานเนาะแล้วเดี๋ยวพอช่วงของ เก้า ปี เก้า ปีเดือนพอคอผมก็คาดว่าผมก็คงจะครบ หนึ่งพันเก้าร้อย วันเนาะฉลอง เก้า ปีครบ หนึ่งพันเก้าร้อย วันพอดีก็ถือว่าเป็นเลขที่สวยงามนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับถึงไหมสวัสดีครับ